สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย ตั้งแต่โควิดเริ่มเบาบางมานี้ ลุงโจเองก็ได้กลับไปทำงานประจำของตัวเองอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้มาอัปเดต ต้นไม้ที่ลุงโจได้ทำเอาไว้เลย ยังไม่ได้ทิ้งยังไม่ได้ห่างหายกันไปไหนนะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ต้นออมชมพูที่ลุงโจได้ทำไว้ตั้งแต่ช่วงที่ต้นไม้ดังๆช่วงสมัยโควิดนะครับ ตอนนั้นไม่รู้จะไปทำอะไรกัน ก็หันมาทำต้นไม้ ตอนนี้ลุงโจเองก็มาอัปเดตนะครับ ต้นออมชมพู ที่ลุงโจได้ลงเอาไว้นะครับ คือเลี้ยงเอาไว้สวยงามนะครับ คนรักต้นไม้คนชอบต้นไม้ก็ยังไงก็ชื่นชอบอะครับ แต่ว่าต้นนี้ก็คือแยกออกไว้นะครับ มีลูกค้าสั่งไว้เยอะ ลุงโจตัดขายตัดสดไปเยอะมากนะครับ ตัดสดแล้วส่งให้ลูกค้าเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็2ต้นแม่นะครับที่ลุงโจได้ทำเอาไว้นะครับ ขยายเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาดูเลยช่วงนี้ แต่ก็มีลูกค้าสั่งมาลุงโจก็ตัดสดขายหมดนะครับ ตอนนี้ก็ดูนะครับ เอามาอัปเดตให้ดูสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบต้นไม้อยู่ มีอะไรก็ทักทายมาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้เองเวลามันมีน้อยลุงโจก็ได้มาอัปเดตต้นออมชมพูให้กับเพื่อนๆที่ได้รับชมและได้ติดตามกันมา ได้ดูความคืบหน้านะครับว่าความเจริญเติบโตของเขาได้เติบโตถึงไหนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เองก็ให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเวลาจะมาให้ดูต้นอื่นๆของลุงโจที่ทำเอาไว้ในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมด้วยกันมาตลอด สวัสดีครับ